สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว บัว นลินทิพย์ขึ้นแท่นนางเอกลูกรักละครออนแอร์5วันรวด ถือเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่โลดแล่นอยู่ในวงการมายาวนานผ่านมาแล้วทุกบทบาทกระทั่งวันนี้ก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกเต็มตัวแล้วสำหรับบัว นลินทิพย์ แถมล่าสุดดูเหมือนสาวบัวจะเปรี้ยงปร้างถูกดันให้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของช่องอีกราย เหตุเพราะสาวบัวกำลังจะมีผลงานละครลงจอชายพร้อมๆกันถึง2เรื่องคือพราวมุกที่ออกอากาศในทุกวันจันทร์อังคารหลังข่าว รวมไปถึงที่กำลังจะลงจออย่างแค้นรักสลับชะตาในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เริ่มตอนแรกเสาร์ที่ 12 มิถุนายนนี้ เรียกว่า 2 เรื่อง 2 รส 2 แนว แฟนๆสาวบัวดูกันให้ฉ่ำใน 5 วันรวดตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอังคารไปเลย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ